นี่คือตัวที่ rare ที่สุดในเกม Roblox map ขโมย Steal a Brainrot
มังกรเพลิงอีกดิวครับผมดากอนคาเนโลนี่โคตรเหมาะกับมาดาระผู้นี้ตัวละ 30,000 บาทครับทุกคนมูลค่าของมันเพราะมันเป็นตัวที่ rare ที่สุดและติดถึง 2 สถานะนะครับติดสถานะใหม่ spider ด้วยที่มันมีแมงมุมตรงตาครับผมและดูครับฟาร์มเงินโคตรเวอร์แป๊บเดียว 1.6 trillion แล้วเก็บปั๊บเด้งทีละ12 ล้านต่อวิเวอร์จัดครับทุกคนผมอยากเห็น react 3ตัวบาทมากว่าตอนที่มันเห็นมังกรเพลิง2สถานะตัวเนี้ยมันจะทำหน้ายังไงแล้วมันจะทำเลพิเลกันหรือเปล่าโดยเฉพาะไอ้ JR เนี่ยมันว้าวแน่นอนมันอินแบบนี้มาก คนดูดิเท่จัดอะมันพ่นไฟอะเวอร์มากคนเวอร์
แล้วมันเป็นแต่ตัวแบบแร่ๆปะตัวใหม่ๆ
เด็กๆมันไปเล่น patch ใหม่มาทุกคน
จริงแม่งแจกตัว
อ่ะพี่
secret กายกินมัวแต่กินข้าวอ่ะอดอ่ะอดเลย
แย่จัง
<laughs> กายกินพี่ดูพี่มาดูบ้านผมนี่นี่นี่พี่มีย่างนี่นี่นี่
ไหน
ลาวากาลาสตูนิตานี่นี่มีเบา
ว้าว ว้าวตัวอะไรนะกาลาซาบาตาลากาลูตาอีเวนต์น่ะได้ข่าวว่ามีแมงมุม
โอ้ย นี่นี่พี่กายดูพี่กายดู
อะไรอะ
เนี่
อะไรอะ
ยพี่ไม่มาอีเวนต์อะพี่ไม่ได้วัวนะพี่ดูนะ โอ้ยมันไม่ใช่วัวโอ้พี่แจ๊บ
สุดยอดไปเลย
ไอ้เอ้ยพี่แจ๊บตัวพี่มันใช่วัวที่ไหนอะพวกกูจะรั่วว่ะ
จะอวดอะไรกูยังมีคนโง่อยู่ในตี้อยู่เลย
กูมีแค่เนี้ย
แล้ววัวอยู่ไหนอะ
วัวเอาไปให้ทาโก้กินแล้วไง ตัวที่กินทาโก้อยู่ไหนอะแอดมินน่ะ พี่อาร์มกินไปแล้วตัว secret ทาโก้
สวยสวยมันจะยิ่งให้ตัวดีๆ
ที่เข็นคาโก้ไปได้ไร จะอวดกายหงิดไอ้เหี้ยโชว์ควายกู
กูปวดหัวชิบหายเลยว่ะ
อันนี้ patch ใหม่เพิ่งอัพมาสดๆร้อนๆเลยนะครับทุกคนน่าจะอัพได้ประมาณ2ชั่วโมงมั้งเวลาจากตรงนี้ซึ่งตอน
แม่งเอ้ย
patch ใหม่อ่ะกูได้ข่าวมันมีสถานะแมงมุมด้วยปะ
ใช่นี่ไงเนี่ยมีอ่ะพี่รู้ได้ไงวะผมยังไม่มีตัวไหนติดสถานะเลยเนี่ยมันบวกเยอะอยู่นะ
กูมีตัวนึงติดสถานะแมงมุมอ่ะไม่รู้ว่าดีเปล่าลองมาดูหน่อยดิอยู่บนสุดตัวนี้ติดสถานะแมงมุมไม่แน่ใจว่าดีไหมอ่ะดูให้หน่อยดิ
ไหนอะ วัดปื้อปื้อปัตตปิมไหมเฮีย เฮ้ย
เป็นปัตตปิมเป็นปัตตปิม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้พี่มีมังกรได้ไงไอ้พี่มีมังกรได้
เฮ้ย
750
ไง
เฮ้ย
พี่ไก่เชี่ย
ไอ้เฮ้ยสิเฮ้ยมังกร
พี่
750 ล้าน
ไก่ ขอถือหน่อยพี่ไก่ขอถือแป๊บนึงขอถือแป๊บนึง
ค่าเล่นโหล
อ๋อ อ๋อ ไอ้เหี้ยไม่ใช่พี่ไก่ พี่ไอ้เหี้ยมันติดสถานะแมงมุมด้วย
ใช่คือมึงสองตัวไม่ได้อินแบบนี้เหมือน AJR จะไม่รู้ค่ามึงดูเรียก
เหี้ย
AJR สิ
ว่าไอ้ปื้มปัตปิมจะ
มังกรธรรมดาไม่ติด buff เขาขายกันตัวละ 5,000 นะมังกรไม่ติด buff อ่ะ
กูรู้และ patch เพิ่งอัปเดตได้2ชั่วโมงแต่กูมีแล้วอ่ะมึงคิดว่าไงอ่ะ
พี่ไปเอามาจากไหนอ่ะไอ้พี่ไปเล่นอีเวนต์หรอพี่ได้หรอ
5,000 หรอ
ก็ตอนที่พวกมึงเล่นกัน3คนอ่ะในเซิร์ฟกูคนเดียวอ่ะกูก็นั่งเล่นเหมือนพวกมึงอ่ะแต่ว่ามังกรมันออกมากูเลยหยิบ
โอ้โหเหี้ย โอ้โหไปนั่งเล่นคนเดียวอะไรอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่เหรอวะพี่
นี่แม่งต้องดวงขนาด
map เนี้ยของต่างชาติอ่ะผมเห็นเขาประมูลกันอ่ะตอนนี้นำอยู่ที่ 15,000 บาทแต่ว่าราคาแค่600 ล้านนะก็คือกากกว่ามังกรผมแต่ประมูลกัน 15,000 แล้วมึงคิดว่าตัวกูกี่บาทอ่ะ
ฮะ
ขอถือนานๆขอถือนานๆขอถือนาน
ได้ถือได้แต่ขอล็อกนะเดี๋ยวทำแปลกๆ
เฮ้ย
ๆเฮ้ยพี่กายผมขอถ่ายรูปหน่อยพี่แจ๊คพี่เพชรหลบไปหน่อยไปแอคเด็กในเฟซก่อน
ได้
มาไล่กูเลย
เอ้ ถ่ายรูป
JR อินแบบ
เฮีย
ไปถ่าย
นี้มากนะทุกคนก็อย่างที่เพื่อนเห็นคลิปแรกที่ว่าเบนรอสของเราอะว่าน้องมันอินขนาดไหน
เฮีย โอ้โหเทียบ นี่แม่งยิ่งกับบนบัสซัมอ่ะจริงๆถ้าเทียบกับโกการ์เด้นอ่ะ
ที่บนบอสซัมก็คือบนบอสซัมล้านโลอ่ะตัวเนี้ยอีกนิดน่ะอีกนิดน่ะมึงดูตามังกรมีแมงมุมด้วย
พี่รู้ไหม พ่อค้าหลายคนอ่ะอยากจะจับยังไม่เคยได้จับอ่ะไอ้ที่นี่
เย
แต่มึง
้ใช่
ติดสอง
ได้จับ
หรอ
บัฟไอ้เหี้ย
บารมีกายหงิดมึงได้จับ
โอ้
มึงจับบ้างดิมึงจับบ้างดิมึงจับบ้างดิ
พอโมให้มันอิจฉาได้เฉยๆนะทุกคนพออัพ patch ปุ๊บมีคนขายปั๊บก็เลยปิดดีลมาได้ในราคา
จะได้จับคนเดียวว่ะ ขายไงอ่ะจะออกจากบ้านได้ไหมเนี่ย
12,000 บาทครับผมแล้วก็เอามา act ทันทีเลยในขณะที่พวกมันเพิ่งจบอีเวนต์ใหม่กันมา JR น้องจะว่าไงอ่ะถ้าเกิดพี่งอน้องด้วยไอ้ตัวเนี้ย
ฮะ โอ้โห
โอ้ย โอ้ย น้องรักตายเลย
ผมไม่เคยโกรธพี่เลยผมบอกตรงๆอ่ะ
เออ
เดี๋ยวพี่เห็นในตัวบ้านผมปะพี่ไปกดขายให้หมดเลย
เ
ได้ก็บ้านผมก็หลายพันอยู่บ้านผมมันก็
ใช่หรอ
3-4 พันอ่ะเดี๋ยวผมดูแลให้อ่ะ
ก็คือมึงยอมแลกทั้งหลังเพื่อตัวนี้ตัวหนึ่ง
โอ้ยไอ้เหี้ยเป่ามาเลยเป่าพี่เลยน้องโอ้ย
เป่าพี่เลยน้อง
ฟินฟินฟินโอ
ปากมังกร้มันหอมหน่อย
ย เป่ามาเลยน้อง
มึงดูดิจ้าเงินมันได้เทีย12 billion อ่ะน้อง12 พันล้านอ่ะพี่แบบรวยไม่ไหวอ่ะพี่ก็อยากจะแบ่งๆกันรวยอ่ะไหนบ้าน JR ดูหน่อยสิผู้ที่ active map นี้มากที่สุดในโลกใบนี้ JR มึงคิดภาพดิมันจะฮาแค่ไหนถ้าเกิดมึงหยิบมังกรกูอ่ะแล้วมึงขายต่อหน้ากูเพื่อเอาคืนอ่ะ
โอ้โห
โอ้
เอาผม
มึงจะเป็นตำนานเลยนะเว้ยน้อง
ทำ ไม่ลงจริงๆ
ทำไม่ลงอยู่แล้วไอ้คนปกติใครจะขายทิ้งวะ
ถ้าผมเอาไปขายใน Facebook อะไม่แน่
โอ้ย
มีคนพยายามเหรอ
เมื่อกี้ตอนผมถือมังกรแม่งขนลุกไอ้เกมแม่งแบบทะลุเมาส์คีย์บอร์ดมาเลยตอนถือแบบไออุ่นมังกรอะ
อันนั้นเลยเหรอวะ
ไออุ่นมังกร
พี่การผมขอยืมวันหนึ่งได้ไหมอะ
เออกูรู้แล้วมึงตื่นเต้นไอ้มึงฟังกูก่อนไอ้
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรมากเว้ยกูขอพูดตรงๆเลยละกันว่าไอ้มังกรตัวเนี้ยกูซื้อมาให้พวกมึง
ฮะใช่หรอ
หวานเจี๊ยบ
เชิญพวกมึงเอาไปได้เลยครับใครได้ก็เป็นของคนนั้นไป
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไว้บ้านกูไว้บ้านกูไว้บ้านกูเชื่อกูไว้บ้านกูเฮ้ยไว้บ้านกูไอ้แจ๊บ
บ้านแจ๊บก็ได้เหมือนกัน
ผมบอกแล้วเผื่อผมไม่ต้องใช้เมนูแอดมิน
อุ้ย
หุบปาก
มันไม่มีทางขโมยได้แจ็ค
เพชรเอาไว้บ้านแจ๊บ
เฮ้ยเม
ใหญ่
เฮ้ย
ม
กูไปแล้ว
เฮ้ย มึงไปเหรอ
จะได้ว่ะจะได้ว่ะจะได้ทุกคนจังหวะ
ไปเหรอ นี่ไงกู
เอาไอ้เหี้ย
นี้จะ
จับสแก
นั่น
ได้มังกรไปแล้วครับ
ร์กูล็อกไว้โอ้ยนิดเดียว
<laughs> แล้วจังหวะนี้ครับผม
โอ้ยอาจารย์ เอาไปแล้วอาจารย์เอาไปแล้วอาจารย์เอาไปแล้วเอาไป
มังกรตัวละ 30,000 อยู่ที่เหยาหมิง
ออกมาดิ
แล้วอาจารย์เอาไปแล้ว
แล้วครับ
ออกมาดิออกมาดิออกมาดิ
อาจารย์เอาไปแล้ว
และเรียบร้อย
ออกมาดิ
เฮ้ย
ครับผม
ออกมา
เฮ้ย
โดนขัดไปได้อย่าง
ดิ
มึงจะบอกทำไมล่ะมึงปากกูดิ
สวยงาม แล้วจังหวะนี้จงกร
กลัว
หยิบออกมาครับ
ลงมาดิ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 
กลัว
เรียบร้อยครับผม
กลัว
มาดิ
น่าตื่นเต้นจริงครับว่า
กลัว
นี่อ่ะมาดิ
มังกรตัวนี้จะเป็น
โอ๊ย
ทำไมอ่ะ
ของใครแล้วมี
โอ๊ยโอ๊ย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
การซัดกันนอกรอบเกิดขึ้นระหว่างเจอาร์จิ้มแจ่วกับเหยาหมิงครั้งนี้จะเป็นทางสะดวก
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
ขาง
ของจงกร
ก็เข้ามา
ขาง
แจมหรือเปล่า
ดิก็เข้ามาดิ
เอา
แล้วจังหวะ
ขัง
ขางก็ดิก็
นี้จงกรสแจ๊บ
ตัวเองไปดิขังตัวเองไปดิ
ขางก็ดิ
ใช้จังหวะทีเผลอ
ขางไว้ดิ
ขังตัวเองดิไอ้
ที่ได้หยิบมังกรเข้าไปในขณะที่เจอาร์จิ้มแจ่วกับ
ขางไว้ดิ
น้องพ่อไอ้หมาในคอก
อายังมีการทะเลาะกันไอ้แจ๊บเรียบร้อยครับส
นี่ไง
โอ้โหไอ้
นี่ไง
แจ๊บออกมาไม่ได้ครับติด
เหี้ย
ชงชง
กับดักของ
เฮ้ย
ชงชงชง
เฮ้ยใครมันมาวาง
เจอาร์จิ้มแจ่ว
ชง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 
ได้
การ
ของกู
แล้วมา
เพชร
ของกู
นี่
แล้วครับแล้ว
ของกูของกูของกู
นี่
มาแล้วครับผม
ของกูของ
เราหากัน
มาแล้วครับไม่ได้ไปไหนแล้วครับผมแม้บ้านอยู่ใกล้ๆแต่ว่าไม่มีใครหยิบมังกร
กูของกูเฮ้ ย
หากันเหรอ
ออกมาได้เลยจริงๆผมก็จะใช้เมนูแอดมินเหมือนกันนะถ้าเกิดจวนตัวแต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่ต้อง
หานเปล่า หานไหม
หารดิ
ใช้นะแช
เยี่ย
หารเฮ้ยโอ้ยกู
ทจะเป็นของใครครับมังกรไฟตัวนี้ครับผม
ไอ้กูลอย
ของใครอ่ะ
กูลอย
กูบอกเลยนะว่าใครได้เอาไปเลยมึงจะไปกดขายทิ้งต่อหน้ากูกูก็ไม่ว่ากันเว้ย
มันจะเป็นของใครอ่ะ มันจะมีใครอ่ะ โอ
โอ้โห
้ย
มันคือของของพวกมึง
ผมสัญญา ผมจะไม่ขายพี่
แต่ใครจะขโมยได้อันนั้นแหละอีกเรื่องแล้วจังหวะนี้จาจิ้มแจวเดินอ้อมไปอย่างสวยงามครับ
สัญญาผมจะไม่ขายสัญญา เฮ้ยพี่เพ ชรเอาไปแล้วอ่ะพี่เพชรเอาไปแล้วพี่เพชรอ๋อ
อะไรอะไรอะไร
<laughs>
พี่เพชรอะไร
เจอาหายตัวแล้วครับจังหวะนี้จงกรให้จังหวะทีเผลอ
เ
วางอะไรนี่
และในขณะที่เจจิ้มแจวยังมีทะเลาะกันเรียบร้อยครับ
ฮ้ยเฮ้ย ไอ้จ้าจ้า
จงกรเดินจุกหลบเจอาจิ้มแจวไปแล้ว
อะไรเพชรไปไหน
เฮ้ยไอ้แจ๊บไอ้แจ๊บแป๊บมึง
เรียบร้อยหล่นไปครับผม
นี่ไงกูเคลียร์แท็บเคลียร์แท็บเคลียร์แท็บสเต็ปเคลียร์แท็บโปรเพลเยอร์เคลียร์
เอ้ยกูไม่ตาเนียน
กูบอกว่ากูของไงมาบ้านกูก่อนหรือกูให้
แบ่งกันดิ
เดี๋ยวกูให้ไงแบ่งเฮียอะไรแล้วเข้ามาบ้านกูก่อนเด้
ไอ้ไม่วางเหี้ยอะไรมันเต็ม
กูไม่ต้องทำเลย เจอาบ้านมึงใกล้มากเลยนะเว้ยนิดเดียวเองสู้ๆหน่อยน้อง
เคลียร์กับดักเคลียร์กับดัก ใช่เหรอ
เอาละครับผมแล้วจังหวะนี้สวยงามจัดครับแล้วสแจ๊บดูมีทรงมากๆครับสแจ๊บวิ่งเข้าไปแล้วครับเข้าที่ฐานตัวเองใกล้ที่จะถึงแล้วอีกแค่ครึ่งทางเท่านั้นแค่ครึ่งทางเท่านั้นแต่เรียบร้อยโดนขัดโดยเหยาหมิง
นี่ครึ่งทาง ครึ่งทาง
แบ่งไปให้
ก่อน
ครึ่งทาง
กูไม่ได้เหรอวะ
ให้กูก่อนครับของกูครับของกูครับของกูครับเสลอเสลอ
ก้นมันเนี่ย
ได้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  ได้ ก็ลงมาดิก็ลงมาดิลงมาดิ
MBTI อ่ะแบบสอบถามที่มันถามกูว่าอะไรนะชอบกิจกรรมเป็นทีมหรือว่าคนเดียวเป็นทีมดิโคตรมันเลยมาคนเดียวเยอะเลย
จริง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 
หุบปาก
เล่นเป็นทีมแม่งโคตรมันอ่ะ
หุบปาก
สิ่งนี้มันจะสนุกขนาดนี้ได้เหรอ้วะถ้ากูเล่นคนเดียว
เย ยแม่งใช้เมนูแอดมินกันหมดแล้วเชี่ยเมื่อกี้แม่งจะไม่เหลือเมนูแอดมินแล้วกูนั่งจับเวลาอยู่ไอ้สัตว์
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
หัวกูยังปักพื้นอยู่
มัน pro player
คืนอ่ะ
เลย
จัดเขานับ skill cooldown ครับผมอุ๊ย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 เจอานิดเดียวเรียบร้อยครับผมมีคนใช้เมนูลื่น
เอาโดนไปโดนไปพี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่
โดนไป
ครับผมพวกมึงสามัคคีกันไหมไอ้
ปืนตรงนั้นวะ
มาดิสามัคคี
เอาไว้บ้าน
แบ่งกันใช้
สามัคคี
เจ็บไหม
อ่ะ3คนอ่ะแต่ก็ไม่รู้อ่ะว่าถ้าเกิดมีคนนึงหยิบไปอ่ะแล้วจะโดนบิดหรือ
มาของกู
โอ้ยไอ้เหี้ยไข่มันพึ่งใส่กู
เปล่า
มันไว้ใจไม่ได้พวกเฮี้ยเนี่ยไปไหนไปไหนไป
รัวๆเลย
นี่อ่ะ
เฮ้ยพี่ไก่
ไหน
เหี้ย
เฮ้ยพี่เดียว
สวยสวยกัน
โอ้
โทษ
สวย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 
ยจังหวะเมื่อกี้ได้นะเว้ย
มันคันมืออ่ะบางทีเป็นนักพากย์มันก็เบื่อบ้างอ่ะอยากจะลงสนามด้วย
โอ้โหเหี้ยคันมือคันมือคันมือไหมอ่ะคันไหมอ่ะ
แม่งเอ้ย
ไอ้ที่มันเหมือนกับไอ้นี่เลยทุกคนไฟ
คันไหมอ่ะ
คืนอ่ะ
เก่งต่อแม
เยอร์ในโปเกมอนอ่ะเทส
่
แกไม่เห็นเหรอจะหายตัวอยู่
และเรียบร้อยครับจังหวะนี้ไปแล้วครับตัวไฟ buff speed มาแล้วครับผมเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเหยาหมิงเดินจุกแต่เรียบร้อยไม่ไหวครับอุ้ย
เป็นมนุษย์อะเนี่ยฉันก็เป็น
แล้วในเมื่อมีคน
มึงมา
มนุษย์อะ
ทะเลาะกันจังหวะนี้จง
แย่งเลย
ฉันก็เป็นมนุษย์อะ
กรเล่นทีเผลอครับ
ไอ้เงาไอ้
จงกรเล่นทีเผลอเอ้ย
ฉันก็เป็นมนุษย์อะ
ดูมีทรงดูมีทรงเรียบร้อยจงกร
นี่ไงพี่โซ
ลื่นเลย
เรียนแวดมินใส่ยาก็ไม่แพ้ไอ้เหี้ย
อีกนิดเดียวแจ๊บอีกแค่ไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วเสียดายมากๆเลยแจ๊บ
มูโซ โอเซ
มึงเกือบได้มังกรตัวละ 30,000ไปขายแล้วก็ได้ซื้อบัตรคอนเสิร์ต
เบอร์ โซ
กลายเป็น
พี่ตูนบอดี้สแลมแถว
ไอ้โอ้
นี่ไง
หน้าสุดได้ 6 ใบอะ
ย 30,000
นี่ไงขโมยมา
โอ้ยแต่เหมือนว่ามีการตัดทรัพยากรกันเอง
นี่ไง นี่ไง
30,000
แล้วครับและเรียบร้อยครับผมไอ้แจ๊บโดนเจอาร์จิ้มแจ่วไปแล้วครับหนึ่งดึงแล้ว
ไอ้แจ๊บไอ้
Black Hole Ghost Diamond ของแจ๊บก็ถูกตัดโดยเจอาร์จิ้มแจ่วไปแล้วหนึ่งตัวอ้าวตัวนี้มันคือในเจอาร์แล้วเหรอวะ
นี่ไงเอาไปให้หมดเหรอไปให้หมดเหรอ ที่จะได้อะเดี๋ยวผมถาม
ลากังเต combination ตัวที่
ว่าเขาจะได้อะ
เรา
เราเอามางอเจอาร์
มึงคิดว่าเรามึงคนเดียวมันมีคนเดียว
เฮ้ยพี่กาย เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไร
มันมีคนเดียว
เอ้ย
โอ้ย
นี่คืออะไร
<laughs> พี่นึกว่าน้องจะโฟกัสมังกรจนไม่สนใจอะไร
โอ้โห ผมโฟกัส ตัวนั้นมันก็พันกว่าบาทครับโอ้สแจ๊บช็อตไฮไอคิวพี่แจ๊บนี่ไอคิวสูงนะเนี่ยพี่รอเขาลงไปก่อนแล้วขึ้นมาหยิบโอ้แกล้งแบบแกล้งไม่เห็นนะแกล้งไม่เห็น
ลงจังหวะจะลงมึงอ่ะจังหวะจะลงไอคิว30อ่ะ
โอ้โห wind walk
มึงบูลลี่สแจ๊บเกิน
อยู่ในบ้านอ่ะโอ้โห
วินวอล์กวินวอล์ก
wind walk อยู่ในบ้านอ่ะ
เอาละครับตอนนี้จากนักพากย์กัง
วินวอล์ก
โอ้โห
เวหากังอีกครับมังกรตอนนี้น่าจะเป็นของสแจ๊บสุดๆครับเพราะสแจ๊บหายตัว
วินวอล์กวินวอล์กอ่ะวินวอล์ก
wind walk อยู่เนี่ย
อยู่ครับ
wind walk เนี่ย
แต่กายขออนุญาตเปิดโปงความจริงครับผมแล้ว
wind walk อยู่ในบ้านโอ้
ปืนจังวะไอ้เหี้ย
จังหวะนี้ครับจงกรสแจ๊บมุมนี้เขาเดินตรงๆแบบคนเดียวเดียวเงาๆครับแล้วทรงนี้เหมือนว่าจะได้แน่นอนครับได้
โหสแตมป์โอ้โห
โอ้ยเหี้ยนิด
จะความหวังโอ้โห
นิดเดียวนิดเดียวไอ้สัส
มีความหวังอ่ะ และชีวิตมันต้อง กลับมาที่คุณกลับมาที่ของคุณดีกว่าคุณแจ้วคุณมาอยู่ในนี้ดีกว่าเนี่ยแล้วคุณก็นอนตรงนี้ไปหมิงอย่าหมิงซับแซ่อย่าหมิงซับแซ
ตะวันขึ้นแล้วนะครับผมตอนนี้ มังกรยั่งคงอยู่อย่างปลอดภัยไม่มีใครสามารถทำได้จริงๆหรือว่ามังกรตัวนี้จะไม่เป็นของใครเลย
โอ้โหสแจ๊วางป้อมปืนเว้ย สแจ๊วางป้อมปืนเว้ย
และสแจ๊บโมโหตบเจอาร์จิ้มแจ่วเขาก็หยิบมังกรทันทีเรื่อง reflex ของเขาครับแล้วก็ล่วงไปอย่าง
ปืนเว้ย นี่ไงติดไม่ดี
โอ้ย
รวดเร็ว
ไม่ก่อติดแถบ
วิ่ง
แถบ
ไงสัส
ติดแถบ
วิ่ง
โอ้โหเชี่ยเฮ
นี่ไง บาย้บาย
ย
และเรียบร้อยครับทีเผลอของสแจ๊บเอาแล้วครับผม
โอ้โห
ไอ้เงียบๆ
พี่แจ๊บตี
วอมาปง
ดิ
กันอ่ะไอ้เหี้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นพี่แจ๊บเลย
ปงอิงยางและเรียบร้อยครับดูบั้งไฟเดือน 6 เรียบร้อย
ตอนแรกว่าจะไม่พูด
เลยอ่ะเหี้ย
เหี้ยพอกายหงิดพูดเท่านั้นแหละแม่ง
ผ่าน
แล้วสแจ๊บเหมือนว่าจะท้อแล้วนะครับเขายืนจากระยะไกลหรือว่าเขากำลังดูเชิงอยู่ตอนนี้
อย่ามีคนท้ออย่ามีคนท้อ
สภาพจิตใจของสแจ๊บอาจจะไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าโดนเพื่อนบูลลี่หนักเกินไป
อย่ามีคนท้ออย่ามีคนท้ออย่ามีคนท้อ
แจ๊บบอกทำยังไงดีครับแล้วในจังหวะนี้สแจ๊บเกิด300คิวขึ้นมาเขาจะหยิบอะไรขึ้นมาครับ
โอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
ไอ้ไม่อยู่เหรอ
ไอ้แจ๊บจะทำกู
ไปแล้ว
ไอ้แจ๊บจะทำกู
โอ้ย
ไอ้แจ๊บจะทำกู
จะไปไหนจะไปไหน
โอ้โห
เรียบร้อยไม่สามารถเล่าสายตาของเจอาร์จิ้มแจ่ว
โอ้ยไลหลุด
เฮ้ยพี่แจ๊บ
ได้นะครับ
ไลหลุด
พี่เลิก skill ใส่ผมนี้ไอ้เหี้ยพี่แจ๊บ
ผมกิ้งไปไกลเลย
หัว
ใส่หน้า
เลิกกดทุกอย่างใส่ผมเว้ยนี่
สตีนไอ้เหี้ย
เกิดสติ
คุณจะรั่ว พี่ใช้เป็นปะวะไปดูใช้เป็นป่ะไปดูแอดมินอ่ะ ใช้ไม่เป็นก็ไม่ต้องใช้
เกิดสติเหมือนว่าจะมีอารมณ์นอกเกมเกิดขึ้นแล้วนะครับผมในจังหวะนี้ครับผม
มันจะไปไหน กดมั่ว
ไอ้แจ๊บ
แล้วว่าใน
ไอ้กดมั่ว
ไอ้แจ๊บใส่
ทีเผลอ
ใส่กู
หน้ากูดิ
ได้แบบนี้แล้ว
เฮ้ย
ไอ้แจ๊บใส่หน้ากู
ภาพจะเจอมาอีกแล้วครับ
พี่แจ๊บพี่แจ๊บ
หมดใช้
นี่
ทะเลาะกัน
ใส่มึงหมดแล้ว
ไปเด้ได้ไปเด้
เรียบร้อยลื่นไปครับผมสำหรับเหยาหมิง
จะเข้าร้านค้าเหรอ เข้าร้านค้าเหรอ
ของหมดหรือเปล่าสแจ๊บขอเติมของแป๊บนึงครับเฮ้จงกรบอกว่าขออนุญาตเก็บสวยหน่อยฉันจะตั้งองค์กรขึ้นมาน่ะ
โอ้ยเจ็บ
มันไม่ยอมมาหยิบนะแต่แม่งมันแบบ skill ใส่พวกเรารัวๆแม่งมันแบบ skill ใส่พวกเรารั
เชี่ยพี่แจ๊บจะได้แล้วว่าเชี่ยพี่แจ๊บจะได้แล้วว่าชิบ หายแล้ว
นี่ไง
ดูดิ
และเรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับผมโดน
กู
เฮ้
ดับฝันอีกเช่นเคยเอ้า
แล้วกูได้ 30,000 แล้วกูได้ 30,000 แล้วกูได้
ยเฮ้ย
เอ้า
30,000โอ้
นี่ไงได้เหรอได้เหรอ
เอ้า
ยไอ้เหี้ย
ได้เหรอ
ตกใจ หัวมึงโตมากน้องชายพี่
ไปเดี๋ยวจับเอ้ยจับไปแล้วจ้า
นี่ไงไปแล้ว
เกือบถึงแจ๊บ
เสียดายจริงนะครับจงกรคุณอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นน่ะอีกเพียงแค่เนี่ยกี่ช่อง
ตามที่เก็บเลยนะ จะตามที่เก็บเลยนะขังคุกแบบ
จริง
เองเนี่ย
ด้วย
โอ้ยไอ้เหี้ยแกแม่งไอ้
คุณก็จะได้แล้ว
มันกวน
แจ๊บ
แล้วเหมือนมีคน
ส้นตีนไหมมัน
ไอ้แจ๊บมันรังแก
เนียนหรือเปล่า
ไม่เอาเว้ย
กับมึงอ่ะไอ้แจ๊บ
นะจังหวะนี้
มันเอาเห
มันรังแกกับมึง
และ
รอ
อ่ะ
เรียบร้อยครับ
เนี่ยมันก็เอาไปโตไอ้หัวโต
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับช็อตนี้เหยาหมิง
เฮ้ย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 โอ้ยเหี้ยหมาไอ้เหี้ย
ได้หรือเปล่าไม่ได้ครับโดนหมากัดตูดไปครับผมรอยเขี้ยวเต็มก้นเลยหมาน้อยตัวนี้เอ้ย
ไม่
กูจะสอบ
สแจ๊บขโมยอะไรมาวะนี่ครับตัวที่แจ๊บขโมยมาลาบูดาทูซูบูราดิกะและชายคนนี้เขามีความพยายามครับผม
โอ้แล้วแม่งกด skill มั่วใส่กูอีก โดน
ไอ้จีอาร์มันกวนส้นตีนนะ
เนี่ย ผมก็จะเอาครับ
เหมือนว่าน่าสัมผัสได้ถึงความร้อนในน้ำเสียงของพี่จงกรแล้วนะครับผมอีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวอีกแค่
เอ้ยจัดของอยู่
กลัว
นิดเดียว
อะไร
ไอ้เด็กเหี้ยนี่
อะไร
เรียบร้อยโดนกรีด
แม่ง
เพชร 30,000 บาทอยู่ตรงหน้าแต่ว่ามึงยังช้าไปว่ะ
กูขายแน่กูขายแน่ 30,000อ่ะกูขายแน่
เร็วกว่านี้
จิ๋วเว้ยจิ๋วโอ้ยจิ๋วจะขโมยบ้านกูเว้ยจิ๋วจะขโมยบ้านกูเว้ย
มีการหัวร้อนเกิดขึ้นแล้วครับ
จิ๋วไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วติดใจวะ
ไม่เอาแล้วครับมังกรมันขโมยกันเองแล้วครับและเหยาหมิงมาแล้วครับ
ติดกูติดแทน กูติดแทนหุบปากหุบปากหุบปาก
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แจ๊บพี่แจ๊บพี่ skill ใส่ผมทำไมเฮ้ย
เฮ้ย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 กูได้กูได้
เอ้ย
กูจะ skill ใส่มือ
กูได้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 
พี่ skill ใส่ผมทำไมพี่เป็นอะไรแล้ว
ไอเหยาได้ได้ไงวะ
ควายโง่
กลัวกลัวกลัว
เฮ้ย
ไม่ต้องมาเรียก
กลัวกลัว
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องมาเรียกชื่อกู
เอ้า
กลัว
ไอ้สัตว์
เฮ้ยผมค้างผม
เอ้าไอเพชรได้
กูได้มา 30,000
พี่แจ๊บ
ไอ้เหี้ยอะไรกูใส่มึงหมดอะ
ไอเพชรได้
เข้าไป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 
เข้าอะไรวะ อะไรอ่ะ ไหนมังกรกูอ่ะ เอ้ยไหนมังกรกูอ่ะ
มังกรมึงเหรออยู่นี่ไงอยู่บ้านกูอะเนี่ยอยู่ชั้นล่างเนี่ย
ทำไมอ่ะ
งงตอนนี้งง
อะไรอ่ะงงจริง โอ้ย
ก็มันอยู่ที่บ้านกูอ่ะกูก็ไม่เก็ตเหมือนกัน
นี่ไงมาดิกดเหรอ
เมื่อกี้กูได้แล้วมันมีหลักฐานอ่ะโอ้ยเนี่ยได้อีกรอบได้อีกรอบ
กดเหรอ กดเหรอมาดิ เนี่ยมาดิ
ออกเลยออกเลย
เฮ้ย
ไป ไหนดูดิ
นี่ไงเพชรอยู่ตรงนี้ไง
เอา
ดูดิ
เอาทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยลื่นลื่นลื่น
ผมกันให้อยู่ผมกันให้อยู่
เฮ้ยอยู่บ้านกูอยู่บ้านกู มังกรอยู่ไหนอะ
มังกรหาย หายจริง
หายไปไหนอะ หายได้ไงอะ
บั๊ก
เอามังกรไปไหนอ่ะ
หายจริง เรียบร้อยครับมังกรตัวละ 30,000 ไปแล้วไม่มีใครได้รวมทั้งตัวกูเอง
ฮะ เอ้าทำไมอ่ะทำไมอ่ะ พี่กายทำไมอ่ะ
อะ แล้วมันหายได้ไงอะ
คิดว่าน่าเป็นจังหวะที่เพชรขโมยได้แล้วกูหยิบออกมาทันแล้วกูกำลังจะกลับคืนเข้าบ้านแล้วมีคนใช้แอดมินลื่นใส่กูแล้วเกมมันไม่รู้จะกลับภูไปไหนก็เลยหายไปเลย
โอ้
เหี้ยจริงปะเนี่ย
ใช่
ย
เฮ้ยมันอยู่บ้านกูดิ
น่าจะหายจริงทุกคน เรียบร้อยครับมังกรไม่มีใครได้ไปรวมทั้งตัวกูเองครับดับฝันหมู่ด้วยบั๊กของเกม
ไอ้ตัว
เอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวมันหนึ่งเมตรมัน
ไอ้ ไม่มีใครได้ รวมทั้งตัวกูเอง
ทำไมเหี้ยพี่โอกาสมัน 0.000 เลยนะเว้ย
ไอ้
กูจะเอาคืนน่ะ
กูยังไม่ได้หยิบเข้าบ้านเลย
อ๋อเหยาใช้แอดมินแอดมินลื่นจะเอาคืน
โอ้พี่เพ
อะไรอ่ะ กูไม่รู้
จ้าไม่ต้องร้องจ้ามังกรกูหายไม่ใช่มังกรมึงเชี่ยเสียดายแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูขอโทษกูขอโทษ
ไม่เป็นไรมึงตอบโต้ตามสัญชาตญาณมึงจะเอามังกรคืนเฉย
จะมาแย่งกันเองทำไมกูงงก็บอกแบ่งกันใช้ก็ได้ปะ
เอ้
จริงๆแม่งเอาไปขายหาเงิน
ย
อันนี้คือฉากจบที่ไม่คาดคิดทุกคน
กันยังได้เลย เห็นไอ้เฮียเจอานี่แม่งคลิกคลิกคลิกพื้นอยู่คนเดียวเลยไอ้สัตว์
เรียบร้อย
skill ใส่กูเนี่ยสนุกจัด
ไอ้
อดหมดแม่ง
ไปแล้วมังกรไม่นะอีกนิว
แจ้งแอดมินดิแจ้งแอดมิน
ให้แอดมินเอาคืนได้ปะ
ทุกคนส่งคลิปนี้ไปแอดมินไอเอามังกรกูคืนมาเรียบร้อยครับทุกคนมังกรเราได้เหลือแต่เท่ากระดูกไม่เป็นไรจีอาร์ไม่ต้องร้องน้องชายพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ ไอ้เหี้ยกูโพสต์หาในกลุ่มมา4 วันแต่สัตว์กูยังไม่เห็นแม้แต่คนขายไอ้
ไม่แล้วทำไมต้องเป็นกูที่มาปลอบมึงวะอี
ของเขาของเขาของเขา
เรียบร้อยฮะทุกคนฉากจบที่ไม่คาดคิดฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับบัคนี้ด้วยครับมังกรตัวละ
อะไรวะ
30,000 ผมไปแล้ว
เสียดายว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
เจอกันแจ็ค
กายขอโทษว่ะ
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร